พระบารมียิ่งใหญ่แผ่ไพศาล ราชสำราญสุขอยู่มิรู้สิ้น บำรุงรัฐทั่วเขตคามสยามิน บำรุงราษฎร์ทั่วถิ่นแผ่นดินไทย ด้วยสำนึกในพระกรุณา หลั่งรินมาให้เปี่ยมสุขทุกสมัย แก้ปัญหาประชาชนให้พ้นภัย ทฤษฎียิ่งใหญ่ไทยยนยิน ทฤษฎีเศรษฐกิจที่พอเพียง ไทยอยู่เยี่ยงไทยแท้แน่สนิท แก้ปัญหาสังคมอันบ่มพิษ คือเข็มทิศชี้ทางสว่างแท้ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ นำให้ไทยก้าวเดินเจริญแน่ สำนึกในใจมั่นมิผันแปร ถวายแด่พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า แพทย์หญิงหรรษารักษาคม และคณะข้าราชการ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สาม จังหวัดชลบุรี กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข